สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่ากับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังกันเช่นเคยนะครับเราจะเจอกันทุกวันพฤหัสบดีทาง RMUTP Live เรื่องเล่ามีอยู่ว่าของเราในตอนนี้นะครับเป็นเรื่องราวหลอนๆที่เกี่ยวกับไฟล์การบินนะครับ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าบินกับผี ซึ่งเราได้ข้อมูลมาจากเจ้าของกระทู้มาดามพันช่างนะครับซึ่งเป็นกระทู้พันทิปจากปี 2553 นะครับท่านใดที่อาจจะ อยากกลับไปอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยหรือว่าท่านใดไม่อยากอ่านก็ฟังผมเล่าแล้วกันนะครับ เรื่องย่อของเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าเรื่องของสามีเจ้าของกระทู้นี่นะครับมีอาชีพเป็นนักบินนะครับ แต่ว่าในไฟล์ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนเพราะว่ามีศพนอนอยู่ในโลงมาด้วยซึ่งก็มากับเที่ยวบินนั้นแหละครับ แล้วก็ในระหว่างการบินก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆจากภรรยาของศพผู้เสียชีวิตซึ่งเรื่องราวจะมีบทสรุปอย่างไรไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันครับ เคยคิดกันหรือเปล่าว่าคุณเคยเดินทางกับศพหรือไม่ พาดหัวสน้าฟาดหาง ต้องกราบขออภัยงามๆที่ต้องตั้งกระทู้ให้เปลืองสมองพี่ๆน้องๆเล่น คือเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเพิ่งขับรถไปรับสามีที่ศูนย์ลูกเรือ สามีนั้นออกมาช้าให้คุณรปภ.นั้นเดินมาบอกว่าติดธุระสำคัญอยู่ เราก็โอเคไม่เป็นไร รอในรถก็แล้วกัน ตอนนั้นเป็นเวลา 2:00 ของไคโร นั่งๆไปสักพักมีรถพยาบาลขับผ่านไป ก็มองตามวิสัยของมนุษย์ที่สิ่งของแล่นผ่านในระดับสายตาไม่มีการเปิดไซเรน เรื่องนี้เราไม่แปลกใจรู้ทันทีว่าต้องมีเที่ยวบินใดเที่ยวบินหนึ่งนั้น ศพนอนอยู่ในโลงมาด้วยอันนี้เป็นเรื่องปกติของสายการบินพาณิชย์ แต่โดยประสบการณ์ส่วนตัวของสามีเราแล้วเขายังไม่เคยเจอศพที่มาในลักษณะนี้เลยนะ เกริ่นก่อนว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์หนึ่งจากตะวันออกกลางมายังไคโรเป็นไฟล์เสริมพิเศษเพราะว่ามีผู้โดยสารเยอะมากมาตั้งแต่ปีที่แล้วมีไฟล์เสริมขึ้นมาเพียบเลย สามีของเราเล่าว่าพอเขารับกระดาษก็คือเอกสารรายงานจำนวนผู้โดยสารจำนวนกระเป๋าสิ่งของแล้วก็สัมภาระเอาเป็นว่ารายการทุกอย่างจากมือผู้จัดการสถานีของเมืองนั้นแล้ว ก็เห็นได้ว่ามีการระบุโลงศพ บรรจุแล้วก็บรรทุกมากับสัมภาระด้วย ซึ่งเรื่องนี้ต้องแจ้งการรายงานพิเศษมายังกัปตันเท่านั้น ผู้ช่วยนักบินนั้นไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจหรือรับรู้โดยปราศจากกัปตัน เนื่องจากต้องเช็คโลงว่าโอเคหรือว่าสภาพไม่มีผลต่อความปลอดภัยขณะทำการบินหรือเปล่า หรือว่าถ้ามีสัตว์อื่นมาด้วยก็ต้องเช็คอุณหภูมิห้องสัมภาระด้วยว่าจะต้องเพิ่มหรือว่าลดอุณหภูมิหรือไม่เพราะว่าสัตว์บางชนิดนั้นต้องปรับอุณหภูมิให้สูงขึ้นเพราะว่ามีผลต่อเรื่องของการช็อกอะไรต่างๆนานา สามีของเรานั้นปฏิบัติหน้าที่เป็นกัปตันของไฟล์นี้ก็เลยเรียกหัวหน้าลูกเรือมาเพื่อแจ้งว่าวันนี้เรามีโลงศพพร้อมกับศพมาด้วย เมื่อประชุมกับลูกเรือเสร็จแล้วโอเค เตรียมรอผู้โดยสารบอร์ดขึ้นเครื่อง ซึ่งระหว่างที่รอนั้นผู้โดยสารก็ทยอยขึ้นเครื่องบินมีลูกเรือหญิงคนหนึ่งเป็นชาวอินเดียเธอกลัวมากเมื่อรู้ว่ามีโลงศพมาด้วยเธอร้องไห้ เพื่อนร่วมงานนั้นก็ช่วยกันปลอบว่าเป็นอะไรเหนื่อยหรือเปล่าหรือว่าอะไรเธอก็ไม่ยอมบอกอะไรทั้งสิ้น จนเรื่องถึงสามีก็เลยถามว่าเป็นอะไร เธอนั้นสารภาพว่ากลัวศพ ก็คือกลัวผีนั่นแหละง่ายๆสามีเราเลยบอกว่างั้นก็นั่งเป็นเดทเฮดไปละกันก็คือขากลับไม่ต้องทำงานให้นั่งพักหรือว่าไปนอนในห้องพักลูกเรือเธอก็ขอบคุณแล้วก็ไปพัก ทุกอย่างนั้นดำเนินไปด้วยดีเครื่อง take off ประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านไป ลูกเรือก็เดินมาบอกสามีว่ามีผู้โดยสารหญิงชาวอียิปต์นั้นร้องไห้บอกว่าอยากกลับไปที่สนามบินที่เพิ่งจากมา เธอนั้นเริ่มโวยวายจนตำรวจทุกเที่ยวบินที่มีหน้าที่ต้องเริ่มแสดงตนแล้วก็เข้าควบคุมสถานการณ์ค่ะ สามีของเรานั้นใช้ดุลยพินิจเพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัยติดต่อหอบังคับการบินเพื่อกลับเข้าลงจอดอีกครั้งแน่นอนว่ามันเสียเวลาค่ะ สามีเลยปล่อยให้ผู้ช่วยนักบินควบคุมเครื่องแล้วก็เดินไปคุยกับผู้โดยสารหญิงคนนั้น ปรากฏว่าคุยไปคุยมาทราบเรื่องว่านั้นเธอนั่นแหละเป็นเจ้าของโลงศพที่มากับเที่ยวบินนี้ เธอบอกกับสามีของเราว่าศพในนั้นเป็นสามีของเธอเอง แล้วก็ระหว่างที่ผู้โดยสารทยอยขึ้นเครื่องนั้นสามีเธออยู่กับเธอตลอดเวลาขณะเดินขึ้นเครื่อง เอาล่ะสิสามีดิฉันไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ก็เลยช็อกเหมือนกัน สามีนั้นเลยย้ายผู้หญิงคนนั้นมานั่งที่ชั้นหนึ่งเพราะว่ามีที่ว่างอยู่สองที่ให้เธอนั่งคนเดียวเพื่ออยากจะหลับหรือว่าจะได้สบายใจขึ้น สามีบอกว่าไม่อยากนำเครื่องกลับเพราะว่ามันเสียเวลามาก แล้วก็ผู้โดยสารคนอื่นก็อาจจะเสียเวลาไปด้วยซึ่งตอนนั้นผู้หญิงคนนี้เริ่มสงบแล้วค่ะแล้วก็สัญญาว่าเธอจะไม่โวยวายอีก ทุกอย่างก็สงบโดยดีสามีเดินทางกลับมาที่ห้องนักบินเห็นผู้ช่วยนักบินนำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมาวางไว้ที่คอนโซล เรื่องนี้สามีก็แอบขำแต่ว่าเครียดนะคะภาวนาให้ถึงที่ไคโรเร็วๆ พอเครื่องนั้น landing แล้วก็จอดหลุมเรียบร้อยแล้วผู้โดยสารก็ทยอยกันออก แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ยอมลงค่ะ ลูกเรือนั้นบอกว่าถึงไคโรแล้ว สามีบอกว่าเธอเครียดเหมือนช็อกเลย นั่งคุยคนเดียวด้วย สามีของเรานั้นเดินเข้าไปบอกว่าถึงบ้านแล้ว ปรากฏว่าเธอตอบมาว่าสามีเธอยังไม่ยอมลง อยากนั่งเครื่องบินต่อ ลูกเรือ3คนกับผู้ช่วยนักบินแล้วก็สามีดิฉันทุกคนมองหน้ากันพูดไม่ออกค่ะ เลยต้องแจ้งรถพยาบาลมานำตัวเธอออกไป ซึ่งเธอบอกว่าเธอต้องเป็นคนไปบอกสามีเธอเอง เชื่อไหมคะขณะที่รุมผู้หญิงคนนั้นอยู่ ช่างเทคนิคพูดผ่านวิทยุสื่อสารว่า ต้องการญาติเจ้าของโลงศพ เพราะว่าโลงนั้นถูกเปิดออก เท่านั้นแหละลูกเรือชาวอินเดียที่ไม่สบายใจอยู่แล้วเป็นลมเลย แล้วก็ตามด้วยลูกเรือผู้หญิงอีกคนที่ร้องไห้อยู่ก่อนหน้านี้แหละ สามีดิฉันนั้นเริ่มไม่ไหวแล้วเดินไปหยิบคัมภีร์แล้วก็เดินไปที่ห้องน้ำเพื่อทำวูดู แล้วก็ละหมาดทันทีบนเครื่องเลย ผู้หญิงคนนั้นก็ไปที่แผนกคลังสินค้ากับเจ้าหน้าที่พยาบาลเพื่อรับโลงศพ สามีของเรารีบลงจากเครื่องแทบไม่ทันแต่ว่าไม่ทันผู้ช่วยนักบิน เพราะว่าพากันวิ่งออกไปก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าเครื่องบินนั้นพอจอดหลุมเสร็จ ถ้าอยู่เกิน 20 นาทีเนี่ยไฟจะปิดอัตโนมัติ ต้องเปิดโดยช่างเครื่องเพื่อเช็คเครื่องแล้วก็เติมน้ำมัน ทุกคนนั้นต้องมาที่ศูนย์ลูกเรือเพื่ออยากจะรู้ว่าทำไมโลงถึงถูกเปิดออก ทั้งๆที่มันถูกปิดล็อกด้วยสลักอย่างดี เธอให้การกับตำรวจเธอว่าสามีเธอนั้นไม่อยากนอนในโลง ขอมานั่งที่ห้องผู้โดยสารด้วย นั่นเป็นเหตุว่าพอเธอย้ายมานั่งที่ชั้นหนึ่ง เธอจึงสงบ ระหว่างทางนั้น ลูกเรือก็คุยกับสามีของเราว่า เห็นผู้โดยสารหญิงคนนั้นนั่งบ่นนั่งคุยคนเดียว สุดท้ายลูกสาวของผู้เสียชีวิตนั้นก็เดินทางมาถึงที่สนามบินค่ะ แล้วก็มีการขอโทษขอโพย แถมเธอก็ไม่ติดใจเอาความเรื่องที่โลงนั้นถูกเปิดออกด้วย แต่ว่าเรื่องนี้เธอก็ไม่บอกว่ามีที่ไปที่มาอย่างไร ทำไมผู้เป็นแม่ของเธอถึงเป็นแบบนี้ เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็หลอนๆดี นี่เป็นเรื่องราวที่มีการขนย้ายศพนะครับไปกับเครื่องบินนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติเนาะนะเกี่ยวกับสายการบินพาณิชย์ต่างๆ ที่จะมี ลักษณะของโลงศพหรือว่ามีศพเดินทางไปด้วยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องราวนี้เนี่ยผู้โดยสารอาจจะไม่ทราบก็ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของสายการบินเนี่ยนะฮะแต่ว่าหลักๆแล้วผมว่าถ้าไปบอกทุกคนเนี่ยก็อาจจะกลัวก็ได้เนาะอย่างผมเนี่ยถ้าผมรู้ว่าผมต้องโดยสารไปกับศพด้วยเนี่ยนะฮะก็แอบหลอนๆอยู่เหมือนกันนะครับคนเชื่อก็เชื่อ คนไม่เชื่อเขาก็อาจจะไม่กลัวเลยนะแต่ว่าเรากลัวเนาะอันนี้เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะฮะเกี่ยวกับกระทู้ผีพันทิปนะครับก็เดี๋ยวติดตามเรื่องราว หลอนๆแบบนี้นะครับที่ผมจะนำมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่ RMUTP Live ละกัน วันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ